GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
กูสุลานิดาแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะที่ตอนนี้กำลังตกหลุมรักสืออิงหยัวซื่อจือ องค์รัชทายาทแห่งโคงซางที่นำแสดงโดยเซียวจ้านนั่นเองนะคะซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งจะ on air ในช่วงของเมื่อวานนี้ แตกตื่นทั้งด้อมจริงๆเลยนะคะตอนนี้เทรนด์ Twitter นี่กระแทกอันดับที่หนึ่งนะคะยังไม่ลงเลยสำหรับซีรีส์เรื่องลำนำกระดูกหยกรวมถึงชื่อของเซียวจ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นที่โซเชียลในจีนนะคะหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียในไทยได้รับการตอบรับนะคะแล้วก็ฮอตแบบฮอตอย่างที่สุดในชั่วข้ามคืนก็ on air ไปแล้วทั้งหมด สี่ อี พี ด้วยกันนะคะในช่วงวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า และ อี พี ที่ หก แวมทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปดูอย่างแน่นอนที่สุดนะคะสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ดูค่ะบอกไว้ก่อนเลยว่ามีทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกเตรียมผ้าเช็ดหน้าเอาไว้นะช่วงแรกเนี่ยโหรันทดมากๆชีวิตของซือจือนะคะองค์ชายสืออิงตอนนี้ลำนำกระดูกหยกนะคะเป็นซีรีส์ที่มาแรงอย่างที่สุดใครไม่ดูถือว่าพลาดจริงๆแวมว่าพี่น้องกูสวงเราไม่น่าที่จะมีใครพลาดขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมนะคะเร็วที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้เรามาดูสถิติในวันแรกของการ on air กันบ้างค่ะลำนำกระดูกหยกนำแสดงโดยเซียวจ้านและคุณเหรินหมิ่นและทัพนักแสดงมากมาย The Longest Promise ค่ะในช่วงของวันแรกความนิยมที่เมาเยียนนะคะทะลุอันดับที่หนึ่งเลยค่ะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ และส่วนแบ่งการตลาดนะคะยอดวิว Lighthouse ค่ะอยู่ที่อันดับที่หนึ่ง ยี่สิบจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ความนิยมตัวละครบ้างค่ะที่ชาร์ต WeLinked ซื้ออิงนะคะนำแสดงโดยเซียวจ้านค่ะอยู่ที่ เก้าจุดสองสี่ ส่วนความนิยมของซีรีส์นะคะอยู่ที่อันดับที่สามเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมนะคะเร็วที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนความนิยมนะคะในแอปพลิเคชันของ Tencent เนี่ยเปิดตัววันแรกสูงสุดค่ะของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยเร็วที่สุดและสูงที่สุดเป็นการรอคอยที่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะเรื่องราวการแสดงของเซียวจ้านของบทบาทของสืออิงแวมดูแล้วแวมก็สงสารมากๆเลยเป็นคนที่ชีวิตรันทดจริงๆนอกจากนั้นค่ะชื่นชมในส่วนของ ซี จี ของเรื่องตั้งแต่ซีนแรกฉากแรกเลยนะคะเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ค่ะบอกพี่น้องไว้ก่อนซีรีส์ฟอร์มยักษ์ อลังการงานสร้างมากๆ ซี จี ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราเดินอยู่บนสวรรค์ แน่นอนที่สุดนะคะหลายๆซีนเนี่ยใช้สถานที่ถ่ายทำเดียวกับซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารแฟนๆก็เอามาเทียบให้ดูเลยนะคะแล้วก็สีหน้าอารมณ์ของเซียวจ้านบทบาทของซืออิงแล้วก็เว่ยอิงเนี่ยมีความคล้ายๆกันในส่วนการแสดงอารมณ์ตอนร้องไห้แวมได้เห็น location แล้วแวมคิดถึงซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารมากๆแล้วก็ตอนที่สืออิงนะคะตอนที่เหาะลงมาในซีนที่แบบเปิดตัวเจอนางเอกก็คิดถึงหลานจ้านเลยนะคะกลางร่มเซียวจ้านซีโอในช่วงวันนี้ค่ะก็มี welcome สืออิงโดยการเปลี่ยน cover ใหม่นะคะในเวป๋ออย่างที่เราเห็นนี่แหละหล่อคลาสสิกมากๆงดงามเหมือนเทพบุตรจริงๆนะคะ สอบเซียวจ้านในเรื่องนี้ แล้วก็ยังมีคลิปออกมาด้วยสอบในโตอิน รวมถึงเวยป๋อค่ะเซียวจ้านเซโอก็บอกว่าคนอื่นเนี่ยโต้คลื่นด้วยอินเทอร์เน็ต สืออิงโต้คลื่นด้วยคนชั่ว สืออิงเนี่ยครบจริงๆค่ะ ความหล่อนะคะ ความจิตใจดีมีคุณธรรม ความสงบนิ่ง ความสุขุม ความเก่งกาจด้านของวรยุทธ์และเวทมนต์ account ของวี่กูเหยาค่ะก็มีการอัพเบื้องหลังซีนที่โหสืออิง เมื่อทราบเรื่องนะคะว่าพระมารดาเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ซีนนี้นะคะร้องไห้น้ำตาไหลตามเลย เซียวจ้านแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ คือแม่ของตัวเองนะคะเป็นองค์ราชินีแต่ว่าถูกกระทำ เหมือนนางเนี่ยไม่ได้อยู่ในราชวงศ์เลย เป็นสิ่งที่ทำให้สืออิงนั้นเจ็บปวดและทรมานใจอย่างที่สุด ตอนที่รู้นะคะว่าแม่ของตัวเองเนี่ยจะไม่ได้ฝังในสุสานกษัตริย์ สืออิงนี่ถึงกับ จิกนะคะเล็บจิกเข้าไปที่มือตัวเองเนี่ยเลือดไหลเลย มันเป็นความทุกข์ทรมานใจนะคะ สืออิงก็มาระเบิดอารมณ์ ท่านอาจารย์เนี่ยก็มาโอบกอดสืออิงเอาไว้ด้วยความรักและความเห็นใจ และอีกบทบาทหนึ่งที่สร้างความฮามากๆเลยนะคะนำแสดงคุณหลี่หมิงเต๋อ บทบาทของปักษาเทพฉงหมิง นี่แวมชอบมากๆเลยค่ะตลกมากๆ ออกมาเมื่อไหร่ก็ฮาเมื่อนั้นเซียวจ้านนะคะบทบาทของสืออิงค่ะจิวเยียนนะคะรับบทบาทโดยคุณเหรินมินนอกจากนั้นค่ะคุณฟางอี้หลุนค่ะรับบทบาทเป็นจือหยวนนะคะ คุณหวังชูรันนะคะรับบทบาทเป็นป่ายเสวียลู่ คุณหวังจือฉีค่ะรับบทบาทเป็นชิงกัง คุณหลี่หมิงเต๋อนะคะ วิหกฉงหมิง คุณเย่เซิงเจียรับบทบาทเป็นซือวี นอกจากนั้นค่ะ คุณหลู่วี่เสี่ยว รับบทบาทเป็นไปเซ่อิง ร่วมด้วยนักแสดงอีกหลายๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหานโต้งนะคะ นี่รับบทบาทเป็นท่านอาจารย์ พี่น้องที่ยังไม่ได้ดูดูด่วนเลยนะคะสำหรับลำนำกระดูกหยก หรือว่าวี่กูเหยา ให้กำลังใจเซียวจ้านด้วยกันนะคะ เราดีใจมากๆเลยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ตอนนี้ยืนหนึ่งเลย เป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเร็วที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ แน่นอนที่สุดนะอันดับหนึ่งค่ะสำหรับตัวละครสืออิง ไว้ปอนในส่วนของโซเชียลมีเดียนะคะ ทั้งในจีนและนอกจีนวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะ ณ เวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้นะ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที แต่ว่าทางด้านของ IMAX ในเวิร์บอก็มีอัพ ซับโปสเตอร์หนังเรื่อง One and Only เห็นแล้วอยากจะดูมากๆเลยนะคะ IMAX ก็มาโปรโมทนะคะ บอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็เจอกันสำหรับหนังเรื่องนี้ในเครือ IMAX One and Only นั่นเองหวังอี้ป๋อเฉินซัวนะคะมาอย่างแน่ๆ วันนี้ทางด้านของ Golden A Entertainment ค่ะ ก็ได้มีการนำเรื่องราวนะคะของหวังอี้ป๋อและคุณหูจินเนี่ยมาทวีต คือบอกเล่านั่นเองสำหรับการร่วมงานกันครั้งแรก ระหว่างนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะคุณหูจิน แล้วก็หวังอี้ป๋อซึ่งร่วมงานกันใน Born to Fly เนี่ยก็บอกว่าแม้จะเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี จนนักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยต้องเอ่ยปากชม ถึงเบื้องหลังบทบาทที่แข็งแกร่งและทรงพลัง กับบทบาทที่หวังอี้ป๋อนั้นได้รับสำหรับหนังเรื่อง Born to Fly กับบทบาทของนักบินทดสอบเลยวีในชื่อภาษาไทยนะคะปฏิบัติการเจ้าเวหา คุณหูจินนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าหวังอี้ป๋อแสดงดีใช้ได้เลยล่ะ ถึงจะเป็นคนที่แบบพูดน้อยเงียบขรึม แต่ว่า character แบบนี้ก็เข้ากับบทบาทที่เขาได้รับในหนังเรื่องนี้ทีเดียวสำหรับผมผมก็ว่าเขาทำได้ดีมากๆ ในการพัฒนาตัวละคร คือนักบินทดสอบในเรื่องเนี่ยค่ะ ที่เขาได้รับนั้นให้มันเข้ากับตัวเอง เพราะแต่ละคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองโดยเฉพาะใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ว่ามันโอเคเลยนะ บทบาทที่ทุกคนได้รับก็แตกต่างกันออกไป รายละเอียดและความใส่ใจของบทบาทเหล่านี้ทำให้ทุกคนนั้นแตกต่างกัน ซึ่งผมว่านี่คือกุญแจสำคัญของหนังเลย นอกจากคุณหูจีนได้พูดถึงหวังอี้ป๋อให้สัมภาษณ์ถึงหวังอี้ป๋อแล้วเนี่ย คุณแม่ของคุณหูจีนเองค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการด้วยนะคะสำหรับรายการที่คุณหูจีนเนี่ยได้พูดถึงหวังอี้ป๋อคุณแม่คุณหูจีนบอกว่า แม่ไม่คิดเลยว่าเขาจะแสดงเป็นนักบินได้ คือคุณเข้าใจใช่ไหม แม่เห็นแต่เขาแสดงในซีรีส์จีนย้อนยุค มันก็ทำให้แม่ประหลาดใจมากๆ ที่ผู้ชายหน้าสวยแล้วก็หล่ออย่างคนคนนี้เนี่ย คืออย่างหวังอี้ป๋อเนี่ยจะมารับบทบาทแบบนี้และเล่นอะไรแบบนี้ หก กรกฎาคมนี้แล้วนะคะสำหรับปฏิบัติการเจ้าเวหา เข้าฉายประเทศไทยของเราอย่างแน่นอนที่สุด ขอบคุณพี่น้องชาว GuSu Land สำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ หวังขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆดูแลรักษาสุขภาพและขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ